Hi Hi วันนี้เจะเพื่อนก็มา พี่สาวพามาเลี้ยงข้าวแกงกะหรี่จ้า
เจเลี้ยงเหรอใคร
ใช่จะเพื่อนเลี้ยง เลี้ยง
จะบอก
อ้าวจะเพื่อนบอกอยู่อะใช่ไหม <laughs> ที่ร้านวันนี้เราอยู่ที่ร้าน KARĒ Curry House ค่ะ เป็นร้านเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ย่านแบบคลองสานคลองสานฝั่งธนเออใกล้บ้านก็เลยลองมากินดู
เห็นเป็นเนื้อ
ดูใน ไอ จี อ่ะร้านเขาดีอยู่นะแบบน่ากินจริงจังเออ เดี๋ยวรอรอคิวก่อนแล้วก็เข้าไปกินกัน ไป้า ชิ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ หมูทอดเอาไว้กินกับหนูไง
อ๋องั้นเอาไส้กรอกอาราบิกิหนึ่งค่ะ
สั่งไปแล้วเป็นวันเจ้าของร้านเฮนรี่ไฟนี่นะคนนั้นนะคะ <laughs> เจ้าของร้านไก่ทอดที่ดังมากในโซเชียล พี่ พี่คะ ทำไมไก่พี่หมดเร็วจัง ขอเวลาส่วนตัว
ขอเวลาส่วนตัว
โอ้ย น่ากินมากอ่ะ ว้าวอลังการมาก จะเพื่อน
ของพลอยน่ากินมาก
น่ากินมาก นี่เนื้อหมูอยู่ฝั่งนี้ ฉันทำอะไรลงไป <laughs> สั่งตอนหิวแล้ววู่วามอ่ะ อุ้ยออมเล็ตชีส แล้วก็มีแบบว่า นี่หมูทอด หมูทอดอยู่ฝั่งนี้ ไส้กรอกอาราบิกิ นี่แหละที่เราชอบเวลาไปที่ญี่ปุ่นแล้วมันจะมีแบบอยู่ในร้าน Family Restaurant อ่ะ แต่ว่าเราไม่รู้มันเรียกว่าอย่างนี้ไง เออ มันเป็นแบบไส้กรอกที่แบบบดหมูไม่ละเอียดยังมีความเป็นหมูแบบชิ้นๆอยู่เว้ย คือจะเพื่อนกินนำไปแล้วพอยังไม่ได้กิน ต้องผ่าปะ โอ้ยดูดิ ว้าวเพื่อน ว้าวว้า กินแล้ว ไม่ไหว ดูดิ มันปูดขึ้นมาขนาดนั้นเลยอะ ครบทุกอย่าง ดิฟด้วยดิฟ อืม อืม อร่อยมาก ละมุน มันมีความตัดชีสด้วยแบบเค็มนิดๆเนี่ย ให้เพื่อนลองดู อ่ะ ฮะ อืม อะไรให้หนูกินครับ
อ่า เดี๋ยวใส่ น้ำเชื่อมขิง
อ่า ขอบคุณค่ะ ดีใจ อ่ากินกินจากเอวชอบของชอบเลยอ่ะ คันไป คันไป อืม กินเอวอร่อยมากเลยอ่ะชอบอ่ะ ดีดือ กินเจเอลที่ดือเนาะอืม
รู้สึกถึงคุณจะเอวจริง
ใช่ กินเอลญี่ปุ่นที่แท้ทรู กินอิ่มมากเมื่อกี้นะคะก็รสชาติแกงกะหรี่ที่เขาก็จะไม่เผ็ดร้อนมากเหมาะสำหรับคนที่แบบเออกินไม่กินเผ็ดไม่กินแบบเผ็ดแบบพริกไทยร้อนๆคออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใครกินเผ็ดก็เติมซอสซัมยังได้เออไปแล้วใครอยากลองก็ตามกันมากินได้นะคะ ร้านเล็กๆโทรมาจองก่อนก็ดีโทรมาแบบสำรองที่นั่งก่อนก็ดีเพราะว่ากลัวแกงกะหรี่หมดนะ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวหาร้านอร่อยๆมาแนะนำกันอีก รีวิวรีวิวพี่นุ้ยรีวิว
เขาเป็นลูกค้ากู
อ๋อเหรออ๋อที่เขารู้จักเพราะว่าแบบเขา
อ๋อ พ่อค้าเป็นลูกค้า